ฮัลโหล test ฮัลโหล test เดี๋ยววันนี้เรามีเครื่องชั่งเพชรนะ นี่งานมาตรฐานญี่ปุ่นค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็มีความเที่ยงตรงนะครับ มายกกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test เครื่องให้ดูนะวิธีการใช้งาน คู่มือ ยังอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูการเปิดการใช้งานครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำการคาลิเบรตเครื่องนะครับเพื่อให้มันมีความเที่ยงตรงแล้วก็ เสถียรเรื่องน้ำหนักนะครับ วิธีการแบบนี้ครับเนี่ย เปิดเครื่องนะครับ จะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ นะครับ เราก็เปิดให้มันกระพริบอย่างนี้ให้มันขึ้น 0.00 ตอนนี้หน่วยเป็นกะรัตนะมันชั่งได้2อย่างเป็นกะรัตเป็นกรัมก็ได้นะครับ20 กรัมนะมินิมัม การใช้งานเนี่ยเราก็ต้องคาลิเบรตก่อนนะครับกดตรงนี้ครับผม มันก็จะกระพริบนะหน้าจอ พอหน้าจอกระพริบเราก็เอาลูกตุ้มเนี่ย20 กรัมตัวนี้นะครับ20 กรัมครับ เอาวาง แล้วก็รอให้หน้าจอมันกระพริบอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย N จบแล้วนี่คือขึ้นมาแล้วครับ20 กรัมนะครับ เป๊ะเลยนะครับ 20.00 ครับแล้วเราก็ยกลูกตุ้มนี้ออก เดี๋ยวหน้าจอมันก็จะดีดกลับไปที่ 0.00 กะรัตนะ รอสักครู่นะครับ นี่กลับมาแล้วนี่ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่เราก็สามารถที่จะเอาเพชรพลอยมาชั่งได้นะครับ ถ้าจำนวนเพชรมันเยอะเนี่ย เม็ดมันเล็กๆมีจำนวนเยอะเราก็ใช้ มีถ้วยนะฮะมีถ้วย ก็เราก็เอาวางไป พอวางเสร็จแล้วเราก็มาเซตให้มันเป็น0นะครับ 0.00 กะรัตนะ นี่ก็คือว่าถ้าเพชรมันจำนวนเยอะเราก็เอาเพชรเนี่ยเทใส่ถ้วยนี้ได้เลยนะครับ นะครับ 0.00 กะรัต โอเคนะครับของมายกกล่องญี่ปุ่นแท้แน่นอนครับ ราคาเครื่องนี้ ของใหม่ก็อยู่ประมาณสัก 9,000 กว่าบาทนะ วันนี้เราขายในราคาสักครึ่งเดียวฮะครึ่งหนึ่ง 4,500 บาทครับผม สนใจติดต่อได้ครับ ขอบคุณมากครับ